ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงแดงและเพจ We are Liverpool ขอเสนอ นักเตะ 11 ตัวจริงชุดแชมป์อิสตันบูลพวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้คือวันครบรอบ 15 ปีที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 5 ซึ่งถือเป็นแชมป์ในความทรงจำของแฟนหงแดงทั่วโลก กับการคัมแบ็กกลับมาชนะเอซีมิลานจากที่ตามอยู่ 3-0 ในครึ่งแรก ในโอกาสครบรอบ 15 ปีของแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแชมป์หนึ่งในประวัติศาสตร์สโมสร ผมจะมาอัปเดตชีวิตของนักเตะชุดแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 5 ว่า พวกเขาไปอยู่ที่ไหนกันมั่งและทำอะไรกันอยู่ บทความนี้พยายามจะอัปเดตให้มากและล่าสุดที่สุด โดยเน้นไปที่ 11 ตัวจริงที่ลงแข่งนัดชิง บางคนมีรายละเอียดเยอะ บางรายมีรายละเอียดน้อย หากมีเนื้อหาของคนหนึ่งคนใดอัปเดตไม่ตรงปัจจุบัน ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เจอร์ซี่ดูเด็กผู้รักษาประตู จากการเสีย 3 ประตูในครึ่งแรกกลายเป็นฮีโร่ในช่วงครึ่งหลัง ที่เซฟลูกโหม่งจ่อๆของเชฟเชนโก และการเซฟ 2 จุดโทษในช่วงดวลจุดโทษ โดยเฉพาะลูกสุดท้ายที่เซฟด้วยปลายมือ ผลงานนัดชิงน่าจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของป๋าดูเด็กแล้ว เพราะปีต่อมาเขาถูกเปเป้เรน่าแย่งตำแหน่งมือหนึ่งไป และสุดท้ายปี 2007 เขาก็ย้ายไปกับเรอัลมาดริด รวมแล้วเขาเล่นให้กับหงแดงไปทั้งหมด 127 เกมใน 7 ปี และที่มาดริดเขาเองเป็นได้แค่สำรองของกาซิยาสและลงเล่นไปเพียง 2 เกมเท่านั้นตลอด 5 ปี ดูเด็กแขวนถุงมือที่มาดริดในปี 2011 ต่อมาปี 2013 เขาได้รับเกียรติจากสมาคมฟุตบอลโปแลนด์เชิญให้ลงสนามในนามทีมชาติให้ครบ 60 นัด เพื่อจะได้เข้าเงื่อนไขในบรรจุชื่อของดูเด็กเข้าสู่หอเกียรติยศของประเทศได้ หลังจากแขวนถุงมือดูเด็กหันไปเอาดีด้านการเป็นนักแข่งรถอยู่ช่วงหนึ่งในปี 2014 เขาเข้าร่วมรายการวอล์ฟกังคาสโตคัพในปี 2015 ดูเด็กได้ออกหนังสืออัตชีวประวัติของเขาเป็นภาษาโปแลนด์ หนังสือเล่าถึงประสบการณ์การเป็นนักฟุตบอลของเขา หนังสือเล่มนี้ถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษในปี 2006 ในชื่อว่า The Big Hole in Your Goal นอกจากนั้นดูเด็กยังเดินสายเป็นทูตสัมพันธไมตรี ทั้งในนามทีมชาติโปแลนด์ ทั้งสโมสรลิเวอร์พูล รวมถึงลงเล่นในรายการการกุศลต่างๆด้วย เขาเคยเป็นทูตสัมพันธไมตรีในการแข่งขันรอบชิงยูโรป้าปี 2015 ด้วย สตีฟ ฟินแน่นแบ็คขวา นักเตะที่ไม่ใช้โซเชียลเลย จนเกิดแคมเปญ #FireSteveFinan ในทวิตเตอร์มาแล้ว จนเจ้าตัวทนไม่ไหวต้องเปิดทวิตเตอร์ของตัวเอง ฟินแน่นได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่เคยผ่านทั้งบอลโลก UCL ยูโรป้า อินเตอร์โตโต้คัพ และเคยเล่นทั้งในซีลีกของอังกฤษ รวมถึงฟุตบอลนอกลีก เขาเล่นให้ลิเวอร์พูลไป 145 นัดในปี 2003 ถึง 2008 ทำประตูได้ 1 ลูกในปี 2008 ย้ายไปเล่นให้กับเอสปันยอนปี 2009 ย้ายไปเล่นให้พอร์ตมัธและแควนสตันในปี 2010 จากนั้น retire แล้วฟินแนนห่างหายไปจากวงการฟุตบอลไปเลย เขาหันมาเอาดีด้านการทำธุรกิจก่อสร้างกับครอบครัวในลอนดอน คาราเกอร์กองหลัง ตอนเป็นนักเตะเขาเป็นตำนานนักเตะที่ลงเล่นให้กับสโมสรมากที่สุดเป็นอันดับ 2 มีความเป็นผู้นำในสนามสูง แม้จะชอบทำเข้าประตูตัวเองบ่อยๆ เป็นนักเตะที่เล่นให้กับสโมสรเดียวตลอดชีวิตตั้งแต่ปี 1988 ที่เข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่หงส์จนขึ้นชุดใหญ่ในปี 1996 จนกระทั่งแขวนสตั๊ดในปี 2013 ลงเล่นให้ทีม 508 นัดทำได้ 4 ประตู จริงๆ คาราเกอร์เองก็มีความฝันว่าอยากรับงานเป็นโค้ชเหมือนกันนะครับ เขาอบรมหลักสูตรโค้ชของยูฟ่าแล้ว แต่พี่แกเหมือนจะมีฝันร้ายกับการเป็นโค้ชอยู่หน่อยๆ คือการที่เขาเห็นกุนซือ2คนที่เขารักมากอย่างเชราอุลิเย่กับปาราฟาโดนสโมสรไล่ออกทำให้เขาคิดว่าหากต้องคุมทีมจริง เขาคงเลือกที่จะคุมทีมเล็กๆมากกว่า ปัจจุบันเราเห็นบทบาทของคาราเกอร์ในการเป็นนักวิเคราะห์เกมการแข่งขันให้กับทางสกายสปอร์ตสื่อดังของอังกฤษ เขาทำงานร่วมกับคู่หูทีมชาติแต่เป็นอริสโมสรอย่างแกรี่เนวิลและการทำงานของทั้งสองคนถือว่าเข้าขากันอย่างมาก มีลูกแซะลูกอำกันตลอดรายการ ยิ่งฤดูกาลนี้หงแดงทำผลงานได้ดี พี่คาราเกอร์ของเราก็ดูจะมีความสุขเป็นพิเศษกับการทำงานด้านนี้ ฮูเปียกองหลัง กัปตันทีมขวัญใจเด็กหงยุค 2000 ฉายาภูผาน้ำแข็งก่อนได้แชมป์ปี 2005 เขาเป็นตัวหลักทำให้ทีมคว้าทริปเปิลแชมป์บอลถ้วยเมื่อปี 2001 การจับคู่กับคาราเกอร์ทำให้กองหลังของหงแดงในปี 2005 นั้นดูดุดันเข้มแข็งมาก เขาย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเมื่อปี 1999 และรับใช้ทีมถึง 10 ปี ลงเล่นให้ทีมไปทั้งหมด 318 นัดทำได้ 22 ประตู ช่วงสุดท้ายของการค้าแข้งฮูเปียไปใช้ชีวิตในบุนเดสลีกากับไบเออร์เลเวอร์คูเซนจนถึงแขวนสตั๊ดในปี 2011 หลังแขวนสตั๊ดฮูเปียเป็นอีกคนของนักเตะชุดนี้ที่หันมาเอาดีด้านการเป็นโค้ชโดยเริ่มจากการเป็นผู้ช่วยโค้ชฟินแลนด์ก่อนในปี 2011 ถึง 2012 และจับงานโค้ชจริงๆที่เลเวอร์คูเซนปี 2012 ถึง 2014 จากนั้นมาเป็นกุนซือไบรตันช่วงสั้นๆปี 2014 และสุดท้ายคือเป็นกุนซือ FC ซูริกปี 2015 ถึง 2016 แต่การเป็นโค้ชของเขาถือว่าล้มเหลวทั้ง 3 ที่ มีทั้งที่โดนไล่ออกตั้งใจลาออก ปัจจุบันฮูเปียไม่ได้ทำงานเป็นโค้ชแล้ว เขารับงานเป็นทูตสโมสรให้ลิเวอร์พูลในแถบเอเชียเขาเคยเดินทางมาปรีซีซั่นกับทีมที่ฮ่องกงปี 2017 ถึง 2018 ปีที่ได้แชมป์ทรูนั่นแหละครับ ช่วงหลังๆเราจะเริ่มเห็นฮูเปียในบทบาทของ commentator ผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นในรายการทีวีต่างๆด้วย อย่างล่าสุดก็ออกมาชมฟานไดว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลก ชมฟีมิโนว่าเล่นได้เด่นกว่าตอนอยู่บุนเดสลีกา ตราโอเล่แบ็กซ้าย อยู่กับลิเวอร์พูลนานถึง 7 ปี แต่ไม่ค่อยได้ลงเล่นเท่าที่ควร เขาลงเล่นให้สโมสรไปเพียง 88 เกม เคยถูกปล่อยให้แลนส์ทีมจากลีกเอิงยืมไปใช้งานปี 2001 ถึง 2002 ฤดูกาลที่เขาทำผลงานได้ดีที่สุดก็เป็นปี 2005 นี่แหละครับในตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยนัดชิงเขาโชว์ผลงานเด่นด้วยการเคลียร์ลูกยิงของเชฟเชงโกออกจากเส้น หลังได้แชมป์ปีนั้นปีต่อมาเขาก็ย้ายออกจากหงแดง และกลายเป็นนักเตะพเนจรกับชาลตันแอตเลติก พอร์ตสมัธ เบอร์มิงแฮม โมนาโก มาร์เซย์ และแขวนสตั๊ดกับซีแอตเทิลซาวเดอร์ในอเมริกาปี 2014 จากนั้นเขาก็มารับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับซีแอตเทิลมาจนถึงตอนนี้ อลอนโซ่กลางลับ เจ้าของฉายาคุณชาย เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แฟนบอลรักมากที่สุดในชุดนี้ เป็นนักเตะที่มีบุคลิกนิ่งๆเท่ๆ บวกกับฝีเท้าที่ใช้สมองบัญชาเกม เขาคือขุนพลนักเตะสเปนชุดแรกที่ปาราฟา ดึงตัวมาจากลาลิก้าพร้อมกับหลุยส์การ์เซีย อันโตนิโอ นูเนส และเพียงฤดูกาลแรกเขาก็กลายเป็นกำลังหลักของทีมในการคว้าแชมป์ UCL เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลมาตลอด เล่นให้กับลิเวอร์พูล 143 นัด ทำไป 15 ประตู ก่อนจะย้ายไปประสบความสำเร็จมากมายที่มาดริด 5 ปี ในปี 2009 ได้ทั้งลาลิก้าและ UCL กับทีมในตอนนั้น ก่อนจะขนของย้ายมาคว้าแชมป์บุนเดสลีกา 3 ปีซ้อนที่บาเยิร์นและแควนสตัดในปี 2017 จากนั้นในปี 2008 ถึง 2019 เขาก็หันมาเอาดีด้านการเป็นโค้ช เริ่มต้นที่ชุด U14 ของมาดริด ก่อนที่จะขยับมาเป็นกุนซือของเรอัลโซเซดาดชุด B จนถึงปัจจุบัน และติดโผหนึ่งในคนที่อาจจะได้มาสานต่อการเป็นกุนซือที่ลิเวอร์พูลในอนาคต หลุยส์การ์เซีย นักเตะจากลามาเซียที่ราฟาซื้อตัวมาจากบาร์เซโลนาชอบยิงประตูสำคัญและลูกยากๆให้หงแดงเสมอ ลูกยิงที่เขายิงใส่เชลซีในรอบรองชนะเลิศถูกมูรินโญ่ขนานนามว่าเป็นลูกยิงที่ไม่เคยเกิดขึ้น เขาเป็นปีกซ้ายพันดุคนหนึ่งของทีม เข้ามาสโมสรพร้อมกับอลอนโซ่ในปี 2004 แต่อาชีพค้าแข้งในแอนฟิลด์ของเขาสั้นกว่าเพื่อนร่วมชาติ กาเซียย้ายจากลิเวอร์พูลในปี 2007 สิริรวมเล่นให้หงแดง 77 นัด ทำไป 18 ประตู หลังจากย้ายออกจากหงส์เขากลายเป็นนักเตะพเนจร เขาย้ายไปเล่นในสเปนกับแอตเลติโกมาดริด ราซิ่งซานตาเด ทีมละปี 2 ปี ก่อนไปโชว์ลูกยิงไกลที่พานาธิไนกอส ประเทศกรีซ ต่อด้วยเม็กซิโกกับปูเอบรา FC กับคลับอูนิเวซิดัตนาซิองนาน ต่อด้วยลีกอินเดียกับแอตเลติโกเดโกกาตา1ฤดูกาล แล้วไปต่อที่ออสเตรเลียกับโคสมาริเนอร์1ปี และแควนสตัดในปี 2016 แม้จะเป็นนักเตะพเนจร แต่สโมสรที่เขาเล่นให้มากที่สุดก็คือลิเวอร์พูล ฉะนั้นหลังแขวนสตัดเขายังกลับมาทำงานเป็นทูตสโมสร เล่นแมตช์การกุศลให้ทั้งลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนา ส่วนอาชีพหลักๆของเขาตอนนี้ก็เป็นทั้งผู้บรรยาย commentator และนักวิเคราะห์ให้กับ beIN Sport ยอน อาเน่ ริเซ่ อีกหนึ่งนักเตะที่สามารถพูดได้ว่าเป็นตำนานนักเตะหงแดง เพราะลงเล่นให้สโมสรมากถึง 234 เกม ทำประตูให้หงแดง 14 ประตู ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2001 ปกติเล่นเป็นแบ็กซ้าย แต่ใน UCL เราจะเห็นว่าเขาถูกดันขึ้นมาเล่นเป็นปีกซ้ายเลย ลูกยิงหนักหน่วงของเขายังตราตรึงใจแฟนบอลหลายคน หลังจากเข้าชิง UCL ครั้งที่ 2 กับทีมแล้วผิดหวังฤดูกาลต่อมาในปี 2008-2009 เขาก็ย้ายไปเล่นให้กับโรม่าก่อนจะกลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้งกับฟูแล่ม ย้ายไปอาโปเอลในไซปรัสไปอินเดีย ก่อนจะมาจบการค้าแข้งของตัวเองที่สโมสรแรกของเขาที่อาเลซุน FK นอร์เวย์ หลังจาก retire เขาก็ทำงานหลายอย่างทั้งเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า เคยทำงานเป็น sport director ให้ทีมในมอลตา และปัจจุบันเขาหันมาทำงานเป็นเอเย่นให้นักเตะ แต่ผมยังหาข้อมูลไม่ได้ว่าแกได้เป็นเอเย่นให้นักเตะแล้วกี่คน สตีเว่น เจอร์ราร์ด กัปตันที่เด็กหงส์ยุค 2000 ให้เป็นกัปตันในดวงใจ นักเตะที่หายใจเข้าออกเป็นสโมสรลิเวอร์พูลประตูตีไข่แตกของเขาในครึ่งหลังช่วยจุดประกายให้หงส์แดงกลับมามีความหวังอีกครั้ง ก่อนที่ทีมจะคว้าแชมป์มาครองและเป็นแชมป์เมเจอร์ใหญ่เพียงรายการเดียวที่เขาคว้ามันได้กับสโมสร ตอนจบของเจอร์ราร์ดอาจไม่ได้สวยหรูเหมือนตำนานคนอื่นๆ เพราะนัดสุดท้ายที่เขาลงเล่นให้สโมสร เขาลงเล่นไปเพียง 18 วินาที แถมช่วงท้ายของการเล่นก็มีปัญหากับโรเจอร์ สโมสรในตอนนั้นไม่ยอมยื่นสัญญาใหม่ให้กับเขา ช่วงท้ายๆก็เกือบย้ายไปเชลซี สุดท้ายเมื่อความสำคัญในทีมลดลง แต่เขายังอยากเล่นบอล เขาจึงตัดสินใจย้ายไป LA Galaxy ในเมเจอร์ลีกอเมริกาในปี 2015 ถึง 2016 สวนทางกับการมาของคล็อปแค่ครึ่งฤดูกาลเท่านั้น หลังจากย้ายไปเล่นในอเมริกา 1 ปี ในปี 2017 เขาก็หวนกลับมาที่แอนฟิลด์อีกครั้ง แม้ไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกับคล็อปในฐานะนักเตะ แต่ก็มาพัฒนาทีมร่วมกับคล็อปโดยเจอราร์ดรับหน้าที่เป็นโค้ชเยาวชน U18 ของทีม และเมื่อเดือนกันยายนปี 2017 เขาก็รับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชุด U19 ของหงส์แดงลงเล่นยูฟ่ายูธลีก โดยสามารถพาทีมเด็กหงส์ผ่านเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ด้วยการเขี่ยทีมแมนยูในรอบ 16 ทีม ก่อนจะแพ้ดวลจุดโทษให้แมนซิตี้รอบ 8 ทีม นักเตะดาวรุ่งภายใต้การทำทีมของเขาที่โดดเด่นขึ้นมา ในยุคของคล็อปก็มีทั้งอาโน โจนส์ วิลเลียม และอย่างที่รู้ว่าตอนนี้เขาทำงานเป็นผู้จัดการทีมที่เรนเจอร์ พร้อมกับเป็นตัวเต็งว่าที่ผู้จัดการทีมคนต่อไปของลิเวอร์พูลต่อจากคล็อป แฮรี่คีเวล นักเตะที่เจ็บออดๆแอดๆแต่กลับได้ลงเล่นนัดชิงเฉยเลย แต่ก็โชคร้ายที่เขาได้ลงเล่นแค่ 23 นาทีก็บาดเจ็บ จนต้องเปลี่ยนเอาสมิเซอร์ลงมาแทน คีเวลย้ายมาเล่นให้หงส์แดงในปี 2003 และย้ายออกจากหงส์แดงปี 2008 ลงเล่นไป 96 นัด ยิงไป 12 ประตู เขาย้ายจากลิเวอร์พูลไปเป็นขวัญใจชาวกาลาตาสราย ที่นั่นเขาทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำ ก่อนจะย้ายไปเมลเบิร์นวิกตอรี่เอลการาฟา และแขวนสตั๊ดที่เมลเบิร์นฮาร์ตในปี 2014 จากนั้นก็ผันตัวเองมาเป็นโค้ชให้ทีมชุดเยาวชนของวัตฟอร์ด 2 ปี ในปี 2015-2017 แล้วชิมลางกันเป็นผู้จัดการทีมกับทีมนอร์ทเคาน์ตี้ในปี 2018 ก่อนจะโดนไล่ออกเพราะผลงานไม่ดี ตอนนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเมลเบิร์นวิกตอรี่ว่าจะมาเป็นกุนซือคนใหม่ มิลานบารอส เขาย้ายมาเล่นให้กับหงส์แดงในปี 2003 ก่อนจะกลายมาเป็นดาวซัลโวยูโร 2004 ลงเล่นนัดชิง 85 นาที ก่อนที่ชิบิลซิเซ่ลงมาแทน เรื่องตลกก็คือเขาทำถ้วย UCL บุบเล็กน้อย เพราะทำหล่นที่โรงแรม หลังจากได้แชมป์ปีนั้นเขาก็ออกจากลิเวอร์พูลทันที บารอสกลายเป็นนักเตะพเนจรอย่างแท้จริง ย้ายไปเล่นให้กับกว่า 10 สโมสร แต่ที่น่าเหลือเชื่อก็คือเขาคือนักเตะเพียงคนเดียวของชุดนั้นที่ยังเล่นฟุตบอลอยู่ โดยปัจจุบันเขาเล่นให้กับทีมบานิกออสตราวาในเช็ก และยังทำประตูได้เรื่อยๆ ในวัย 38 ปีเขาลงเล่นฤดูกาลนี้ไป 10 เกมและทำไป 3 ประตู หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ